จ้ะ มื้อนี้มีเรื่องเล่าเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเรื่องที่อยากเล่าก็คือ เรื่องที่ว่าอิหยังที่มันเกิดกับเรา ก็เคยเรียนรู้มาอยู่ตลอดนั่นล่ะ เขาบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรา สิ่งนั้นย่อมดีเสมอ อันนี้ก็คือ ตอนแรกนี่อิหยังที่มันเกิดขึ้นนี่ เครียดว่าซั่นเถาะไป แบบว่าโมโหเนาะ บัดทีนี้พอแต่ผ่านไปจนจะจบในมื้อหนึ่งก็จั่งค่อยคิดได้ อ้อ มันจริงคือที่เขาบอก ก็นั่นล่ะ ก็คือว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราย่อมดีเสมอ เขาถึงบอกว่าให้คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆนั่นล่ะค่ะ เพราะว่านี่ล่ะ ก็สิเล่าตอนยามมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้ามีข้อความมาจากเขาทวงหนี้ ส่งข้อความมาหาเรา บ่รู้ว่าชื่อบริษัทหยังล่ะ เซอร์เกิลหรืออิหยังจักอย่างนั่นล่ะ มาทวงว่าเราจะต้องจ่ายเงินเนาะ มันเป็นของคอมวิก เป็นเบอร์เก่านั่นล่ะ เป็นเบอร์เก่าที่ว่าเคยจ่ายเงินเขาไปแล้ว มันจะมีหมายเลขมาให้เราเนาะ ว่าเราต้องจ่ายเงินเนาะ ของอันเนี้ย ต้องเล่าว่าจั่งใดดีล่ะ มันเป็นหมายเลขที่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเขาอะ มาเนาะ บอกว่าหมายเลขเนี่ย ซึ่งลงท้ายด้วย 0831 เนี่ย เราต้องจ่าย 181 โครน ซึ่งเขาส่งมาให้เราเบิ่งตั้งแต่รอบพู้นเดือนกรกฎาแล้ว เกิดความโมโหขึ้นอย่างมาก เนื่องจากจำได้ว่าหมายเลขนี้เราจ่ายเงินไปแล้วสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกที่จ่ายคือ เป็นราคาตามปกติที่ต้องจ่ายรายเดือนเนาะ เดือนละ 145 นั่นก็คือจ่ายไปเมื่อวันที่ 1 เดือน 7 ปีนี้อะเนาะ ปี 2020 เนี่ยเนาะ 145 โครน แล้วในจดหมายอันเซอร์เกิลหรือหยังจักอันเนี้ยอันเดียวนี่แหละ ก็ส่งมาอีกโดยหมายเลขลงท้าย 0831 อันเดียวกันอีก ในราคา 326.01 โครน นั่นก็คือจ่ายไปแล้ว ซึ่งในธนาคารในแบงก์จ่ายไปแล้ว และมันมีอีกใบหนึ่งก็บอกเฮาว่าเฮาต้องจ่าย ซึ่งลงท้ายด้วย 0831 อีกในราคา 181 โครนคือกัน ฝ้ายก็เลยคิดว่าเฮาจ่ายไปแล้วหนึ่งเทื่อ สองเทื่อ สองครั้งแล้วที่เฮาจ่ายไป มันน่าจะเป็นยอดอันเดียวกัน เพราะว่าหมายเลขที่เฮาต้องจ่ายเงินมันคือหมายเลขเดียวกัน ก็เลยโทรไปด่าเขามื้อเช้า โทรเข้าไปเลย เว้ากับเขาก็ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เก่งเนาะ ก็ไปด่ากับเขาไปว่า ฉันทำไมจะต้องจ่ายอีก ก็ในเมื่อฉันจ่ายหมายเลขอันเนี้ย ฉันจ่ายไปแล้วตั้งสองครั้งในวันที่ 1 กับวันที่ 3 ซึ่งมันเป็นหมายเลขเดียวกัน ทำไมฉันจะต้องจ่ายแล้วจ่ายอีก จ่ายแล้วจ่ายอีกอยู่หั้นหลายครั้งแท้ แล้วที่ฉันจ่ายไปเออเวอร์นั่นเด้ คือบ่เห็นจ่ายกลับคืนมา แล้วอันนี้ทำไมจะต้องมาจ่ายอีก แฟนลาวก็เห็นโมโหหลายเนาะ ลาวก็เลยมาญาดโทรศัพท์ไปคุย ไปคุยกับเขา สรุปก็คือเขามีหน้าที่ทวงหนี้เนาะ สรุปก็คือถ้าหากว่าบ่จ่าย เขาก็คือสิส่งเราขึ้นไปฟ้องอีก นี่ล่ะคือเรื่องโมโหตั้งแต่เดือนกรกฎาไปแล้วรอบหนึ่ง เรื่องนี้ล่ะ เรื่องความโง่ของเรานี่ล่ะ ที่ว่าใช้โทรศัพท์ แล้วก็ใช้หมายเลข ซึ่งเราเข้าไปทำการกับเขาเนี่ย โดยที่เราแบบบ่ค่อยรู้ปานใดอะ แต่เราเฮ็ดอะ แต่เราเข้าไปคอนแทคกับเขาอะ เขามี personnummer เรา เขามีหมายเลขบัตรประชาชนเรา เขามีหมายเลขเรา เขาส่ำว่าเราไปทำสัญญากับเขาแล้วเราจะต้องจ่าย นั่นล่ะ สรุปแฟนก็เลยคุยคุยคุยกับเขา แล้วแฟนก็เลยวางโทรศัพท์แล้วก็บอกว่า เธอมีหน้าที่จะต้องจ่ายเท่านั้น บ่มีหน้าที่สิไปเถียงเขา เพราะเขามีหน้าที่ทวงหนี้ ว่าซั้น ก็เลยสูนคัก ด่าฮอดพ่อใหญ่ แล้วทำไมกูจะต้องจ่ายแล้วจ่ายอีก จ่ายแล้วจ่ายอีกในหมายเลขเดิม ซึ่งลงท้ายด้วย 0831 อะ อันเก่าเนี่ยต้องจ่ายอีกทำไม แบบโมโหอย่างมาก โมโหคัก ด่าพ่อใหญ่จนลาวฟ้าวย่างออกจากบ้าน แล้วลาวฟ้าวไปเฮ็ดงาน ฮ้องนำก้นลาวอีก ว่า วันเนี้ยคุณลืมแล้วเหรอว่าคุณนัดฉันว่าจะพาฉันไปทำใบขับขี่ ว่าซั้นว่า คุณลืมแล้วเหรอ โอ้ย ฉันบ่ได้ลืมดอก แต่ฉันต้องไปทำงาน ฉันต้องไปซอยเขา ฉันขอโทษ ฉันหลีกเลี่ยงบ่ได้ ว่าซั้น สูนให้ลาว สูนแล้วสูนอีก แฮ่งสูนคัก เออ โอเค ซั้นลืมไปเลย กูจะบ่เฮ็ดอิหยังแม่มันจักอย่างแล้วอยู่สวีเดน ก็เลยว่าจั่งซี้ ความโมโหของเราเนาะ <laughs> ก็ว่าลาวไปแล้วมื้อเช้าละ ลาวก็ฟ้าวออกไปเฮ็ดงานของลาว กลับมา ลาวลืมของ ลาวก็ฟ้าวย่อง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 มาเอาของ กูขอโทษเด้อ กูต้องไปเฮ็ดงานซอยเขาอีหลี กูหลีกเลี่ยงบ่ได้ ว่าซั้นว่า ฉันต้องไปทำงานซอยเขาให้มันแล้ว พี่ชายเพิ่นน่ะทำงานคนเดียวบ่ได้ ว่าซั้นว่า เรื่องนั้นค่อยว่ากันอีกที ว่าซั้นว่า มาย่องเอาของแล้วก็คือบอกไปอ่อยๆ แล้วขอโทษเราว่า เพราะว่านัดกันเนาะ นัดกันว่าสิพาเราไปเฮ็ดใบขับขี่ตั้งแต่พุธก่อน ลาวก็ขอเลื่อนมาเป็นวันจันทร์นี้ จันทร์นี้ก็บ่พาไปอีก สูนบ่มองฮอดหน้าลาว สรุปสุดท้ายนอนเล่นโทรศัพท์ ช้อปปิ้งในโทรศัพท์อยู่บ้าน เบิดไปพันกว่า เนอ สบายใจ ช็อปเบิดแล้ว บัดทีนี้ คันไปทำใบขับขี่คือเลาต้องพาไปก่อนบ่ายโมงที่จะไปเซอเดอเชอปิงไปคุยเรื่องใบขับขี่อะเนาะ แล้วเมื่อกี้ลูกย่างลงมาก็เลยคุยกับลูกก่อน พอเลาออกนอกบ้านไปแล้ว การที่จะไปคุย ทำใบขับขี่อยู่โรงเรียนสอนขับรถอยู่อีกเมืองหนึ่งเนี่ย ต้องไปก่อนบ่ายโมงแม่นบ่ บัดทีนี้ ก็สรุปแล้วบ่ได้ไป สูนแล้วก็สูน สูนเรื่องต้องจ่ายเงินแล้วก็สูน สูนเรื่องเลาบ่พาไปเบิ่ง อันหม้องเขาเรียนใบขับขี่ก็สูน สูนแล้วนอนเบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งไปเบิ่งมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เบิ่งทั้งเขาสวดมนต์ เบิ่งทุกอย่างทุกสิ่ง พอคลายลงแล้ว เบิ่งหนังเบิ่งละครไปพอคลายเครียด ช้อปปิ้งไปแล้วคลายเครียด สบายใจเสียเงิน เงินก็แฮ่งน้อย บ่ายโมงกว่า เขาโทรมา เขาโทรมาว่า ให้ไปคุย อยู่เทศบาล เรื่องโรงเรียน จากที่เราติดต่อไว้ นะ เห็นบ่ ถ้าหากเราบ่อยู่บ้าน เขาโทรมาตอนนี้ปุ๊บ เราก็บ่สามารถจะไปคุยกับเขาได้เรื่องโรงเรียนแม่นบ่ มาคิดอีกจั่งหนึ่งก็ ขอบคุณที่เขาบ่พาเราไปเบิ่งใบขับขี่ เพราะฉะนั้นมันคือสิยุ่งยาก เพราะว่าเขาว่า เธอมามื้อนี้ได้บ่ ว่าซั้นว่า คอมมูนโทรมาว่า ให้มามื้อนี้ได้บ่ ว่าซั้นว่า นั่นล่ะ ก็เลยฟ้าวนั่งรถบัสไปคอมมูน ไปคุยกับเขาเรื่องโรงเรียน เพราะว่าเขาจะต้องเอาบัตรประชาชน เอาอิหยังของเรา เอาเอกสาร แล้วก็ถามเราเรื่องว่าทำไมต้องไปโรงเรียน จั่งซั้นจั่งซี้หลายอย่าง ก็เลยสรุปแล้ว เขาติดต่อมาเรื่องเราไปโรงเรียน ที่จะต้องไปเรียนทุกวัน ถ้าหากเขาบ่อยู่บ้าน เราก็ไปติดต่อเขาเรื่องนี้บ่ได้ ก็เลยมานั่งนึก อิหยังที่เกิดขึ้นกับเรามันก็คือสิ่งดีเสมอ นั่นล่ะ ก็เลยคิดได้ ก็เลย ขอบคุณพ่อใหญ่ที่บ่พาไป ก็เลยได้ไปติดต่อเรื่องเรียนเขาเรียบร้อย นั่นแหละก็คือเรื่องดีๆ นั่นละ ชีวิตคนเฮานี่อิหยังที่เกิดขึ้นก็อย่าไปโทษแต่ว่ามันบ่ดี นั่นล่ะเขาถึงบอกว่า เวลาเฮามี 24 ชั่วโมง อย่าเอาเวลาไปทิ้งกับที่แนวบ่ดี มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาซีเรียส เฮาเครียดไปซื่อๆ นั่นล่ะต้องขอบคุณอิหยังที่เกิดขึ้นกับเฮา อันนี้ก็เป็นแง่ให้เฮาได้คิดได้หม้องนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปก็สิพยายามแล้วว่า เกิดหยังขึ้นจะพยายามบ่ปี๊ดบ่วีด มื้อนี้บอกเลยว่าฮ้ายลาว ฮ้ายลาวแฮงอีหลี ฮ้ายพ่อใหญ่ สรุปสุดท้ายลาวก็โทรมายามมื้อแลง บอกเฮาดีดี แล้วก็อาหารบ่ต้องเฮ็ดเด้อ ฉันจะซื้ออาหารเข้ามา เอาอันนั้นบ่ เอาอันนี้บ่ ว่าซั้นว่า ลาวก็สิรู้สึกผิดว่ายามมื้อเช้าเลาผิดนัดเฮาหั้นล่ะ ง้อเฮาว่าซั้นเถาะไป คิดเรื่องมันทุกข์มันก็ทุกข์ไปนำ บ่ถือบ่สา ก็เว้ากับลาวดีๆ ฉันจะกินอันนั้นน่ะ กินอันนี้ ลาวก็ซื้อมา นี่ล่ะชีวิตคนเฮา อย่าไปคิดถึงความทุกข์หลาย ให้เอาความสุขไว้ อย่าไปทุกข์หลายเนาะ คนเฮาเนาะ มีความทุกข์กันซุคนล่ะ โอเคเนาะ มื้อหน้าจะมาเล่าเรื่องใหม่ จ้า สวัสดีค่ะ